คุณเป็นนักการตลาดใช่ไหมผมอยากให้ช่วยวางแผนตลาดให้หน่อย
ใครใครให้คุณเข้ามาเนี่ย
เฮ้ยพูดแล้วน่าสมเพชตัวเองเมื่อก่อนผมก็เป็นเถ้าแก่แบบคุณนั่นแหละแต่ธุรกิจเจ๊งบ้านก็โดนยึดเมียก็หนีก็เลยได้เป็นแค่ขอทานเนี่ยแหละแต่เป็นขอทานก็ลำบากนะเดี๋ยวนี้ขอทานใครๆก็เป็นได้เลยอยากขอคำปรึกษาช่วยเพิ่มยอดขายให้ผมหน่อยได้ไหม
เออเนี่ยคุณไปขอทานแล้วยังจะทำยอดอีกเหรอ
ก็ต้องทำสิผมถือคติว่าไม่ว่าตกต่ำแค่ไหนก็ต้องขวนขวายเพื่อความเป็นหนึ่ง
เยี่ยมสปิริตแรงกล้าแบบนี้ผมชอบผมรับงานคุณผมลดให้เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าผมไม่มีเงิน
เออเออ สักพันสองพันละ
ไม่มีอะ
สักห้าร้อย
ผมไม่ได้แตะแบงค์ร้อยมาเป็นชาติแล้วนะครับ
สักยี่สิบละ
คุณดูถ้วยผมสิทุนขนาดนี้จะมีได้ยังไงแล้ว
เออ เออถือว่าทำบุญก่อนแล้วกันถ้าได้กำไรแล้วต้องจ่ายผมด้วยนะ
ขอบคุณครับเท่าแก่
ถ้าคุณอยากเป็นหนึ่งในวงการแล้วก็ คุณต้องมียี่ห้อเป็นของตัวเอง คุณแซ่อะไร
ลีครับ
อืม เบกกาลีคุณคิดว่าชื่อนี้เป็นไง
อืมไม่เร็วไม่เร็วดูอินเตอร์ด้วย
มีสถานประกอบการถาวรไหม
หา
ก็ที่ที่คุณขอทานประจำนั่นแหละ
อ๋อมีทุกวันผมจะไปขอทานที่ถนนคนเดินไปเช้าเย็นกลับระหว่างทางก็เก็บขยะไปขายอีกด้วยอ่ะ
เบเกอรี่เอ้ยผมมีข้อแนะนำนะมึงต้องทำทุกอย่างให้ชำนาญอย่าเดี๋ยวขอทานอย่าเดี๋ยวเก็บเศษขยะ งานหลักของคุณต้องทำให้เก่งให้ใหญ่ก่อนแล้วค่อยแตกลายไปทำอย่างอื่นเข้าใจไหมดูสิคุณทำนู่นบ้างนี่บ้างยี่ห้อคุณเองก็จะไม่ชัดเจน
เฮ้อจริงด้วยธุรกิจเก่าผมเจ๊งก็เพราะแบบเนี้ย
ผมขอแนะนำว่าต่อไปนี้ทุกเช้าคุณเอาถ้วยนี้ใส่เหรียญเข้าไปนิดหน่อยไปวางขอทานที่เดิมแต่ทีนี้มีป้ายเบเกอรี่แค่นี้คุณก็ไม่เหมือนขอทานคนอื่นแล้วมียี่ห้อเป็นของตัวเอง แค่มียี่ห้อยังไม่พอคุณต้องสร้างความแตกต่างอีกให้คนเขารู้สึกว่าคุณมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนขอทานเจ้าอื่นต่อไปนี้ไม่ว่าใครจะให้เงินคุณเท่าไหร่คุณรับแค่ห้าสิบตังค์พอมันไม่ work หรอกเอาถ้วยไล่ขอทานแบบเมื่อก่อนเพราะคนอื่นเขาขยะแขยงคุณเขาก็ต้องหลบคุณเป็นธรรมดาจำไว้เราจะฝันลมๆแล้งๆให้ทุกคนที่เจอมาเป็นลูกค้าเราไม่ได้เพราะว่าเราบริการได้แค่คนกลุ่มเดียวเท่านั้นคุณต้องหากลุ่มนี้ให้เจอส่วนใหญ่คนเขาให้คุณ
ทำบุญทำทานด้วยนะครับพี่
หนึ่งถึงสอง เหรียญดูดีๆนะเขาให้คุณเท่าไหร่สมมติว่าคนอื่นให้คุณห้าสิบตังค์คุณจะทำยังไง
อ่าพูดขอบคุณ
แล้วถ้าหนึ่งเหรียญล่ะ
ก็ขอบคุณสองครั้ง
ผิดเว้ยอย่าเห็นเงินแล้วตาโตเซ่แล้วคุณต้องเรียกลูกค้ากลับมา
อ่าคุณกลับมาก่อน
หืม
ผมรับแค่ห้าสิบตังค์นี่เงินทอนครับ เออเออ
แล้วถ้าเขาให้คุณยี่สิบห้าตังค์ล่ะคุณจะทำยังไง
ไม่รู้อ่ะ
คุณก็ต้องเรียกเขากลับมาอีก
คุณคุณเดี๋ยวก่อนครับ เงินคืนคุณครับผมรับแค่ห้าสิบตังค์ครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแผนการตลาดคุณหนึ่งเหรียญก็ต้องทอนยี่สิบห้าตังค์ก็ไม่รับแบบนี้ผมไม่ยิ่งรายได้น้อยไปกว่าเดิมเหรอเนี่ยโอ้ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะ
เบเกอรี่ฟังผมนะ ถ้าคุณอยากเป็นหนึ่งในสายของขอทานคุณจะต้องฟังผมเข้าใจไหมแน่นอนช่วงแรกคุณอาจจะขาดทุนนิดหน่อยแต่นานเข้าลูกค้าจะรู้ว่าคุณไม่เหมือนคนอื่นคิดดูว่าคนที่คุณทอนเงินให้ตอนแรกเขาจะคิดยังไงผมว่าเขาต้องเงิบแน่นอน อืม บ้าหรือเปล่าเนี่ยขอทานอะไรแล้วยังทอนเงินอีกอะกลับบ้านแล้วเขาก็ต้องเอาไปโม้แน่นอนเฮ้ยที่ถนนคนเดินมีขอทานคนหนึ่งแปลกมากเลยให้เงินไปแล้วยังทอนเงินเราไปอีกด้วย
เขา เออเฮ้ยจริงเหรอพาไปดูหน่อยเด้
<laughs> บ้าไปแล้วส่วนคนที่ไม่รับเงินก็จะยิ่งเงิบไปใหญ่
เฮ้ยขอทานอะไรวะมีขั้นต่ำด้วยบ้าเปล่าเนี่ยเราอ่ะ
พอเขากลับบ้านก็เอาไปโม้อีกแน่นอน
นี่รู้เปล่าที่ถนนคนเดินมีขอทานแปลกมากเลยให้ไปยี่สิบห้าตังค์ไม่เอาบอกว่าเอาแต่ห้าสิบตังค์อ่ะ
เฮ้ยจริงดิคนตั้งเยอะตั้งแยะจะช่วยคุณโฆษณาฟรีๆเลยอย่างนี้ยี่ห้อของคุณจะไม่ดังได้ยังไงเล่ายุคนี้นะคุณเป็นยุคของพวกธุรกิจดาวเด่นขอแค่ใครๆก็สนใจคุณคุณยังต้องกังวลอะไรอีก
อ๋อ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 
ไอ้ขอทานนั่น เงียบหายไปเป็นเดือนเลยนะ ไปดูหน่อยดีกว่าว่ารอดไหมเนี่ย
สามีเจ๊เล่าให้ฟังบอกว่าเจอขอทานคนนี้แปลกมากตอนแรกเจ๊ก็ไม่เชื่อนะเลยต้องมาดูด้วยตาตัวเองแปลกจริงรับแค่ห้าสิบตังค์เกินก็ไม่เอาขาดก็ไม่รับด้วยเป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆ
ผมไม่เชื่อหรอกใครเห็นเงินจะไม่ตาโตแล้ว
อืมรับไป
คุณขอทานไม่ต้องทอนนะผมเห็นคุณเหนื่อย
เออเดี๋ยวครับ พี่น้องครับขอบคุณที่หวังดีนะครับผมรับแค่ห้าสิบตังค์ยังไงว่างๆแวะมาบ่อยๆนะครับ ผู้จัดการครับ
อ้าวเบเกอรี่ว่าไงมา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 เข้ามาเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนี่นั่งนี่อาจจะได้สมฐานะคุณหน่อยนะอ่ะเบเกอรี่เห็นว่าธุรกิจคุณไปได้ไม่เลวนี่
ก็ถ้าไม่ได้แผนธุรกิจของคุณผมก็คงจะแย่แหละครับตอนนี้ธุรกิจขอทานของผมกำลังไปได้สวยเลยถ้าวันนี้ฝนไม่ตกผมก็คงไม่ได้มานะครับ
เอออย่าถ่อมตัวไปคุณมีของดีอยู่ในตัวคุณเกิดมามีโงเ่เฮงเหมาะมากที่จะเป็นขอทานดูซิหน้าตาน่าสงสารแบบนี้คนมีเมตตายังไงก็ต้องจ่ายให้คุณ
เอ๊แต่มันก็แปลกนะทำไมขอทานแถวที่ทำงานผมบางคนน่าสงสารกว่าผมซะอีกอะยังไม่เห็นได้เงินเยอะเลยอะ
นี่ไงคุณไม่รู้อะไรแมคโดนัลล์เคยบอกว่าเขาไม่ใช่ร้านอาหารแต่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อาศัยแฟรนไชส์ร้านอาหารเข้ายึดพื้นที่ทำเลทองคุณก็เหมือนกันอย่าคิดแค่ว่างานของคุณคือการขอเงินจริงๆแล้วมันคือการมอบความบันเทิงเพราะตอนขอทานคุณก็ให้ความสุขและความแปลกใหม่ให้กับชีวิตคนอื่น
อ๋ออ๋องานผมมันสูงส่งขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
นี่ผมบอกเลยคุณเข้ามาตลาดถูกเวลาด้วยนี่ถ้าคุณขอทานเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนสมัยบ้านเมืองแร้นแค้นต่อให้คุณขอทานไปเล่นมายากลไปขอให้ตายก็ไม่ work แต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วยุคนี้วัตถุรุ่งเรืองใจคนมันว้าเหวที่ต้องการก็คือความตื่นเต้นสมมติคุณเดินไปบนถนนแล้วเจอคนถามทางคุณยังขี้เกียจตอบเลยแต่ถ้าได้ยินว่าที่ไหนมีคางคกสามขาบางคนยังขับรถเป็นร้อยกิโลไปดูให้ได้คิดใหม่นะ คนเขาให้เงินคุณไม่ใช่เพราะสงสารคุณแต่เพราะงานของคุณมันมอบประสบการณ์แปลกใหม่
อ๋อเข้าใจแล้วครับคุณจะบอกว่าสมัยนี้คนเราว่างมาก
ใช่ไงสมัยนี้เป็นยุคของไอดอลยุคของซุปตาขอมีผู้คนสนใจคุณพลังงานเงินก็จะเข้ามาไม่ขาดสายเลยล่ะเข้าใจไหมคุณอาจจะดูว่ามันง่ายๆนะแต่จริงๆแล้วเบื้องหลังของมันล้ำลึกสุดๆเลยล่ะ
อ่ะผมจะรีบกลับไปขยายธุรกิจสร้างความบันเทิงให้กับผู้คน
เบเกอรี่ขอทานเฟรนใครๆก็รวยได้ เอ๊ะไอ้ขอทานดังใหญ่ละได้เวลาที่เราจะไปทวงค่าทำแผนแล้วละ ต่างจังหวัดขอเปิดสำนักงานเขตได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะให้แค่เปิดสาขา
เอ๊ะแล้วปักกิ่งเสฉวนล่ะ
อะไรกันน่ะอยู่นานล่ะได้หมดค่ะได้หมด
ของผมด้วย
พี่สาวแล้วคนหล่อมาเป็นขอทานได้ไหมครับ
ธุรกิจเรากำลังต้องการไอดอลหนุ่มไฟแรงแบบคุณนี่แหละค่ะทุกคนไม่ต้องแย่งกันนะคะตอนนี้เบเกอรี่เปิด WeChat Official Account แล้วล่ะค่ะขั้นตอนแรกก็คือเข้ามาสแกน คิว อาร์ Code คุณก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งของเราแล้วงั้นตอนนี้ขอให้ทุกคนมาสแกน คิว อาร์ Code ทางด้านนี้เลยนะคะ
เย้สแกนได้แล้วผมได้เป็นขอทานแล้วเย้
เอาไหนไหนฮะ
หาหาอะไรได้นะ
เอาเอาเอาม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 าเร็ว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 มามาสแกนตรงนี้ใช่ไหมขอทางหน่อยครับขอทางหน่อย
อะไรอะ ยังไงอะฮะ โอ้โอ้โอ้
อ๋ออ๋อคุณลีเหรอครับ
ท่านประธานไปธุรกิจที่ฮ่องกงค่ะ
อืมไปขอทานที่ฮ่องกงแล้วเหรอ
ไม่ใช่ค่ะท่านไปร่วมงานสัมมนาประชุมขอทานแห่งโลกค่ะ
โตเรเวอร์ไปไหมเนี่ย
ท่านประธานใช้เวลาสามเดือนขยายแฟรนไชส์ร้อยกว่าสาขาและได้รับเลือกเป็นดาวเด่นขอทานแห่งปีในการประชุมยังได้ขึ้นพูดด้วยนะคะ
ฮะงั้นเยี่ยมผมขอเปิดสาขาด้วย
ค่าสมัคร สามพันแปดร้อย ค่ะ
หาค่าแผนการตลาดท่านประธานยังไม่จ่ายผมเลย
ฮะ